Where are you now? Under the sea, under the sea.
ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอ 5 kit Super V ที่ผมชอบมากที่สุดครับ เราไปดูกันเลยครับ อันดับ 5 นะครับ kit Super V PBTC 2016 นะเป็น kit ที่ทำมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นของลายไทยนะฮะ ที่มีความแม่นยำเพิ่มขึ้น 2 หน่วยนะครับ ลายปืนนี่สวยมากครับผม ถ้าเกิดปรับ texture สูงสุดนี่เรียกได้ว่าลายนี่กินขาดเลยครับ เป็นลายไทยนะครับ มีจุกสีดำๆนะฮะก็ เป็น kit ที่ยิงแล้วนิ่งขึ้นนะ ผมก็เลยชอบ kit นี้ไว้เป็นอันดับที่ 5 ครับ อันดับที่ 4 นะครับผม kit Purple Breaker นะฮะเป็น kit ที่ เหมือน kit ย้อมแมวนะ แต่ว่าเป็น kit ที่แบบมีจุกด้วยนะฮะ คือส่วนตัวผมชอบเล่น kit จุกนะฮะเป็น kit ที่มีจุกนะครับ และยิงแล้วเรียกได้ว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เป็นเอฟเฟกต์รูปหัวใจนะ ก็ค่อนข้างจะโกงอยู่นะฮะ ซึ่งคนโดนยิงนะครับจะเป็นกรอบหัวใจล้อมรอบนะครับ ส่วนเวลายิงโดนนะจะเป็นหัวใจนะครับ ออกมาจากตัวละครนะครับ ส่วน kit มีสีชมพูนะฮะแล้วเงาเงาด้วยนะ โอ้โหปืนนี้นี่แบบ สุดยอดนะครับ ใช้ในการแข่งขันได้ด้วยครับ อันดับที่ 3 นะครับ kit Super V PBTC 2015 นะฮะ เป็นเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ kit นี้มีกระสุนที่ 45 นัดครับ อันนี้เป็น kit ที่ไม่มีจุกนะครับ แต่ว่ามีลายที่เรียกได้ว่าสวยงามระดับ ผมให้ประมาณ 9 เต็ม 10 เลยทีเดียวนะสำหรับ kit นี้เพราะว่าสีดำแดงเป็นสีที่แบบดูแล้วแบบดูดุอ่ะ คือแบบ เป็น kit ที่ใช้แล้วแบบใช้แล้วรู้สึกดีอะครับ ซึ่งมีขายใน item code นะครับสำหรับ kit นี้ เรียกได้ว่าลายนี่สวย สวยเพราะลายอย่างเดียวเลยนะ เอามาจัดอันดับที่ 3 เพราะว่าลายสวยเลยนะเนี่ย อันดับที่ 2 ครับผม kit Super V Midnight Blue นะฮะเป็น kit ที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดเลยครับสำหรับ kit นี้ เป็น kit ธรรมดาธรรมดาธรรมดาเลยครับ เป็น kit จุกธรรมดานะ แต่ว่า มีสีน้ำเงินที่เรียกได้ว่าสีสดแล้วก็เข้ากับธีมมากนะครับ Midnight Blue เนี่ย โดยเป็นสีน้ำเงินกับสีดำนะครับ มีตาโลโก้ Garena ด้านข้างตัวปืนด้วย นะ มีจุกที่สีน้ำเงินแบบเงาวับนะ มี น็อตเป็นสีทองนะ ทองแบบเงาเงามีเขียนสลักนะครับ Garena Midnight Blue นะสำหรับ kit นี้ ยิงแล้วแบบจุบๆๆยิงโคตรเจ็บเลยนะ kit นี้ ผมชอบเป็นอันดับที่ 2 ครับ อันดับที่ 1 ครับผม kit ที่ผมชอบที่สุดคือ kit Super V eSport นะ ก็คือเป็น kit ที่เรียกได้ว่าโคตรโกงเลยนะยิงตัวนี้แบบยิงอัดแรงมากเจ็บมากนะฮะ power เพิ่มมาก คือมัน kit นี้มันจะแรงกว่า kit ปกตินะฮะ แล้วก็ระยะเนี่ยยิงได้ไกลขึ้นด้วยนะสำหรับ kit นี้ มีแต่ว่าข้อเสียก็คือมีกระสุนเพียงแค่ 35 นัดเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า kit นี้ครับเหมาะสำหรับตัวเปิดนะครับ ซึ่งตัวเปิดนี่ถ้าใช้นี่จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่า จังหวะเปิดเราจะแบบเราต้องใช้จังหวะได้เปรียบใช่ไหมล่ะ เออแล้ว kit นี้มันจะยิงแรงกว่า kit อื่นนะทำให้ kit นี้เป็น kit ที่ได้เปรียบครับผม ได้เปรียบเหมาะสำหรับตัวเปิดมากครับ แต่ตัวไม่เปิดก็เล่นได้นะ ที่จริงอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ kit ที่ผมชอบที่สุดนะครับ 5 อันดับนะครับ ถ้าใครชอบ kit ไหนหรือว่ามี kit อื่นอีกนะครับ ก็แนะนำกันมาได้นะครับ จะไปหามานะฮะ จะมาลองใช้ดูนะครับ แต่ว่า 5 อันดับก็คือตามนี้นะครับ kit ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ไลฟ์บ่อยมากเลยนะ แต่ว่าคลิปก็ยังทำอยู่ครับ พยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ